ภายในห้องนอนที่แสงจันทร์สาดแสงส่องเข้ามาทางหน้าต่างทาบลงบนเตียงที่ว่างเปล่ามีบางสิ่งที่น่ากลัวซ่อนอยู่ในความมืดที่ใต้เตียงเสียงลมพัดเบาๆผ่านผ้าม่านที่สะบัดไปมาแรงลมเสียงนาฬิกาที่ดัง ติ๊กติ๊กเหมือนเสียงก้าวเดินของอะไรบางอย่าง ในค่ำคืนราตรีที่เหมือนกับทุกคืนในมุมที่มองไม่เห็นมีบางอย่างที่คุณไม่รู้ว่าอยู่ตรงนั้น บูกี้แมนคือปีศาจในเรื่องเล่าที่ผู้ใหญ่มักใช้ขู่ให้เด็กๆประพฤติตัวให้ดีมิเช่นนั้นจะโดนปีศาจตนนี้จับตัวไปลงโทษ และถึงแม้ว่ามันจะมีรูปร่างหน้าตาและลักษณะที่แตกต่างกันไป บูกี้แมนปีศาจร้ายที่ไม่มีใครอยากพบเจอเป็นเรื่องเล่าที่หลอกหลอนเด็กๆมาหลายศตวรรษ ตั้งแต่ในตู้เสื้อผ้าใต้เตียงไปจนถึงเงาบนเพดาน ในสหรัฐอเมริกาและอังกฤษบูกี้แมนซ่อนตัวอยู่ในตู้เสื้อผ้าหรือใต้เตียง มันจะปรากฏตัวเมื่อเด็กๆไม่เชื่อฟังพ่อแม่หากคุณทำตัวไม่น่ารักเขาจะมา ในสเปนพ่อแม่มักเล่าขานถึง El Coco สัตว์ประหลาดที่จะจับเด็กๆที่ไม่เชื่อฟัง คุณอาจไม่เห็นเขาแต่ลมที่พัดหอนเป็นสัญญาณบอกว่าเขากำลังมาใกล้ ในบราซิลและโปรตุเกสเขามีชื่อว่าบิโชเพเปโอสัตว์ประหลาดที่ซ่อนตัวใต้เตียงกินเด็กที่ทำตัวไม่ดี หรือบูกี้แมนจะเป็นเพียงแค่เรื่องเล่านิทานที่พวกผู้ใหญ่ใช้ความกลัวเป็นเครื่องมือเพื่อควบคุมพฤติกรรมของเด็กๆในหลายวัฒนธรรมให้เชื่อฟัง ทุกวันนี้บูกี้แมนยังคงเป็นตำนานพื้นบ้านที่เป็นที่รู้จักทั่วโลกในหลายวัฒนธรรมบูกี้แมนมักถูกอธิบายว่าเป็นสิ่งมีชีวิตลึกลับหรือสิ่งที่มีลักษณะน่ากลัวที่ใช้ขู่เด็กๆให้ประพฤติตัวดี โดยเฉพาะเด็กที่ไม่เชื่อฟังพ่อแม่หรือทำพฤติกรรมไม่ดี มักจะมีการเล่าถึงบูกี้แมนว่าเขาจะมาจับ หรือพาไป หากเด็กไม่เชื่อฟัง แล้วคุณล่ะ เชื่อในบูกี้แมนบ้างไหม เพราะบางทีมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่เป็นเงามืดที่แฝงตัวอยู่ในจิตใจเรา เตรียมพร้อมจะออกมาหลอกหลอนในวันที่คุณไม่ทันระวังตัว
ขอบคุณที่รับชมเงาลับแห่งราตรี Beliefs in Reality อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวลึกลับและสยองขวัญครั้งต่อไป และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆได้สัมผัสความลึกลับไปพร้อมๆกัน แล้วคุณจะไม่พลาดทุกความลับที่ถูกซ่อนอยู่ในเงามืดของราตรี แล้วพบกันในความมืดของราตรีครั้งต่อไป